สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องสาวดอยหัวใจอีสานกับนานาคนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะนานาก็ไปเจอเจ้าดอกนี้มา นี่ทุกคนเห็นไหม มันก็คือ คือเจ้าดอกสโหน่นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งเขาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกอบเป็นแบบอะไรนะพวกไข่เจียวไปเจียวใส่ไข่เจียว ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อมอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะช่วย ช่วยเพิ่มสีสันให้กับอาหารนะคะ แล้วก็แบบทำให้เรามีความสุขในการรับประทานอาหารเพิ่มขึ้นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะก็มีความคิดว่า นาจะเอาไอ้เจ้าดอกสโหน่เนี่ยค่ะ ไปเจียวใส่ไข่เจียวใน กับข้าวเย็นนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งวันนี้นะก็ยังไม่มีเมนูที่จะทำนะคะ ก็เลยเห็นเมนูนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยว่าจะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บดอกสโหน่กัน แล้วก็เอาไป ทำกับข้าวตอนเย็นกินกันนะคะ ทุกคน นี่เราไปเก็บดอกสโหน่กันเลยค่ะ นะคะทุกคน มันก็เป็นดอกสโหน่นะคะ ที่อยู่ในบ้านของนานาเองนะคะ นี่ นี่ก็เป็นบ้านของนา เราก็เดินมาตรงนี้นะคะ เขา เขาน่าจะเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ ทุกคน นี่ ดอกสวยมากๆเลยนะคะ นี่ เป็นดอกสีเหลือง สวยงามนะคะ คล้ายๆกล้วยไม้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็จะได้ดอกแบบนี้มานะคะ นี่เราจะขอเก็บสักสองพวงนะคะ ขออนุญาตเก็บไปทำอาหารนะนี่ สวยไหมคะทุกคน เราก็จะเอาไปทำอาหารเย็นวันนี้นะคะ อันนี้เขามีสองต้นนะคะ แต่ว่านานาคิดว่านาคงจะเก็บไป ไม่เก็บไปทำแค่นี้พอเพราะว่าเขาเยอะเกิน ค่ะทุกคนพอถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ เราใช้แค่สามฟองนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เด็ดดอกสโหน่ใส่ไข่เลยค่ะ ใส่เลยใส่สามสี่ห้าดอกทั้งช่อเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ประมาณนี้นะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาปรุงกันเลยค่ะ ในเครื่องปรุงส่วนนี้เราจะใส่แค่รสดีน้ำตาลเกลือนิดนึงนะคะ เพิ่มความนัวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเกลือให้ความเค็มแล้วก็รสดีก็คือเค็มไปอีก เสร็จแล้วเราก็ตีไข่ให้เขาเข้ากันเลยค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปเจียวใส่ น้ำมันร้อนนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งน้ำมันเลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดๆนะคะ แล้วก็เอาไข่ลงไปเจียวเลยค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ วันนี้แก๊สหมดนะคะ นาใช้ฟืนในการเจียวไข่นะคะ ไฟอาจจะไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะคะ ไข่เจียวสีสวยมาก แล้วก็จะเจียวให้เขา ดอกสโหน่เขาแบบแฟบลงนิดนึงนะคะ เจียวไปเรื่อยๆนะคะ คอยดูคอยพลิก คอยดูว่าเขาข้างใต้เขาไหม้หรือยังนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการพลิกไข่เจียวของเราเลยค่ะ นี่ โอ้ น่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ คน คนถ่ายคลิปก็แบบเริ่มหิวแล้วค่ะ เพราะว่ากลิ่นไข่เจียวแบบหอมมากๆ ยิ่งมีดอกสโหน่อีกนะคะ โอ้ ยิ่งน่ากินไปอีกค่ะ นี่ค่ะ พลิกไปพลิกมาก็ พอสุกแล้วก็ตักใส่ จานนะคะ นี่ค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ตักใส่จานเลย นี่วิว วิวหลังครัวคือดีมากๆค่ะ สองวันเขาเพิ่ง มาเกี่ยวข้าวมานะคะ นี่เราก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ โอเค เราเตรียมตัวไปทานข้าวกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็มีไข่เจียว วันนี้นะนะก็มีไข่เจียวใส่ดอกสโหน่ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะ มีทอดปลาทู แล้วก็ผักสดที่นานาปลูกไว้เมื่อ สองอาทิตย์สี่อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมกปลานะคะ เมนูนี้อร่อยมาก อันนี้ก็เป็น น้ำพริกปลาทูนะคะ ป่นปลาทูที่นานาทำเมื่อเช้าเองนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ นี่ นี่นะคะ พร้อมกินแล้วค่ะ ข้างๆก็จะเป็นต้นไม้นานาชนิดนะคะ กินไปชมต้นไม้ไปโอ้มีความสุขมากค่ะ ค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ